สัญญาณเริ่มต้นใหม่ น้ำหวานและไฮโซแชมป์เช็คอินเที่ยวทะเลที่เดียวกันเปี๊ยบ หลังดร.ณัฐวุฒิมาแก้วสามีของน้ำหวานรักณภัคหรือน้ำหวานเดอะเฟซครับประกาศลั่นผ่าน IG Story ว่าขอเริ่มต้นชีวิตใหม่ หลังจากทั้งคู่ประสบปัญหาการนอกใจ ที่ถูกชาวเน็ตนะครับโยงไปว่าเป็นไฮโซแชมป์จิรัฏฐ์เพชรนันทวงศ์จนตกลงกันไม่ได้นั้น ล่าสุดครับน้ำหวานได้โพสต์ IG Story ช่วงระหว่างเดินทางไปทะเล และสถานที่ต่างๆที่ไปซึ่งไปตรงกับ IG Story ของไฮโซแชมป์พอดีเป๊ะ ในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกัน แถม IG Story นี้ครับและรูปภาพของทั้งคู่นั้น ยังมีใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มกับการได้มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ งานนี้ครับน้ำหวานจัดเต็มเหมือนเช่นเคย นุ่งบิกินี่เซ็กซี่สุดๆไปเลย ถึงกับที่ว่าเห็นแล้วต้องใจละลาย จัดได้ว่าแซ่บมากๆครับ ทั้งยังเป็นรูปที่ทำให้ชาวเน็ตสงสัยว่าน้ำหวานนั้น มูฟออน แล้วจริงๆหรอ และทั้งคู่ได้ไปด้วยกันจริงหรือเปล่า หรือเป็นเพียงความคิดที่ใจตรงกัน อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ